เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ทานอาหารอร่อยๆนะคะ เครื่องดื่มรสเด็ดได้ที่ร้านของพวกเราสองคนค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
19.9% ในการคว้าแชมป์เนี่ยจะไหวไหมเนี่ย
ไหวสิ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตูนกับแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
ครับ
เราเคยทำวิดีโอเกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์ค่าเฉลี่ย BPI ค่ะ หรือ Basketball Power Index ในวิดีโอโอกาสการคว้าแชมป์ของ Milwaukee Bucks นะคะ ซึ่งตัว BPI เนี่ยค่ะ ถือว่าเป็นการประเมินจากคอมพิวเตอร์นะคะ และเป็นดัชนีเบื้องต้น วันนี้ค่ะ เราจะมาพูดถึง BPI ของ LA Lakers ที่ออกมาที่ 19.9% ซึ่งถือว่าเป็นอันดับ 2 ของระบบการประเมินของคอมพิวเตอร์รองจาก Milwaukee Bucks แต่ในความเป็นจริงนะคะ ทั้งสื่อแล้วก็แฟนๆเนี่ยก็ยกให้ LA Lakers เป็นเต็งหนึ่งในการคว้าแชมป์ NBA ในฤดูกาลนี้ เรามาฟังเหตุผลกันว่าทำไม LA Lakers เนี่ยถึงเป็นเต็งหนึ่งในการคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ค่ะ เริ่มมาที่ข้อแรกเลยค่ะ การสร้างทีมในปีนี้ของ LA Lakers นะคะโอ้โหเต็มไปด้วยผู้เล่นที่ประสบการณ์แชมป์ค่ะ และก็เต็มไปด้วยผู้เล่นที่มีพรสวรรค์สูงมากๆ
พูดถึงผู้เล่นพรสวรรค์สูงเนี่ยครับจริงๆแล้วเนี่ยแค่ lebron James คนเดียวเนี่ยก็เรียกว่ากระฉูดเต็มที่แล้วเนี่ยนะฮะแต่ในฤดูกาลนี้เนี่ยเขาเอาตัว Anthony Davis เข้ามาคนนี้ก็พรสวรรค์สูงจริงๆครับและถ้าเกิดเพื่อนๆที่ติดตาม
ค่ะ
Lakers มาโดยตลอดในฤดูกาลนี้เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าการที่ตัวผู้บริหารทีมเนี่ยเขาเอาตัวผู้เล่นคนอื่นเนี่ยเข้ามาร่วมทีมเนี่ยมันละเอียดและมันพิถีพิถันมากกว่าฤดูกาลที่ผ่านมาชัดเจนมากๆเลยครับหลังจากที่เอา Anthony Davis เข้ามาเนี่ยครับเขาก็เก็บราจอนรอนโดเอาไว้ราจอนรอนโดนี่ก็คือประสบการณ์ระดับแชมป์กับ
อืม
Boston Celtics จาเวล แมกกีเนี่ยคนนี้ก็ประสบการณ์ระดับแชมป์กับ Golden State Warriors
ค่ะ
และเขาก็พิสูจน์ตัวเองแล้วนะว่าเขาสามารถช่วยทีมได้อย่างดีไม่ว่าจะเป็นการ rebound การเล่นเกมรับต่างๆปากห่วงเนี่ยนะฮะเรียกว่า Warrior เนี่ยค่อนข้างเสียดายเขาเลยฮะแล้วไม่ใช่แค่จาเวล แมกกีคนเดียวนะครับควินคุกก็มาอีกครับคนนี้ก็คือประสบการณ์ระดับแชมป์กับ Golden State Warriors เช่นเดียวกันครับแต่ที่สำคัญที่สุดครับนั่นคือ Danny Green ครับคนนี้เนี่ยประสบการณ์ตั้งแต่ San Antonio Spurs ก็คว้าแชมป์อยู่กับ
อือฮึ
Raptors ในฤดูกาลที่ผ่านมาก็คว้าแชมป์อันนี้เนี่ยเข้ามาปุ๊บเนี่ยโอ้โหประสบการณ์เพียบ backcourt ของ Lakers เนี่ยเข้มแข็งขึ้นมาเลยครับนี่ยังไม่รวม Avery Bradley ครับที่ปฏิเสธการเข้าร่วมการแข่งขันใน Disney World เนี่ยคนนี้เนี่ยแม้จะไม่ได้คว้าแชมป์เนี่ยนะครับแต่เขาก็เป็น All Defensive Team ครับต้องถือว่าใน Disney World ที่เขาไม่มาร่วมเนี่ยก็เสียดายนิดนึงเหมือนกันนะครับเท่านั้นยังไม่พอครับเขายังให้โอกาสครับให้โอกาสกับอดีต draft อันดับหนึ่งครับอย่าง
ใช่ค่ะ อืม
Dwight Howard คนนี้นี่เข้ามาโอ้โหมันยิ่งทำให้ LA Lakers เนี่ยเข้มแข็งจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นการ rebound การป้องกันปากห่วงต่างๆเนี่ยมันตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยฮะและยังมี JR Smith คนนี้นี่ก็ประสบการณ์ระดับแชมป์ร่วมกับ LeBron James ที่ Cleveland Cavaliers เนี่ยครับทุกคนรู้กันดีแต่ส่วนตัวแอดมินเนี่ยครับไอการที่ได้ Dwight Howard มาร่วมทีมเนี่ยตรงนี้เนี่ยเรามีผลจริงๆทำให้แฟนๆหลายๆคนเนี่ยลืมเดอร์มาคัสคาซินไปเลยนะครับจริงๆในทีมของพวกเขาเนี่ยมีเดอร์มาคัสคาซินนะครับแต่เจ้าตัวเนี่ยบาดเจ็บก็เลยได้ Dwight Howard เข้ามา และพอเข้ามาเนี่ยโอ้โหมันยิ่งทำให้ทีมเนี่ยน่ากลัวมากขึ้นเลยครับ
จริงค่ะ ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยค่ะยังไม่รวม KCP นะคะกับคายคุสมาค่ะถึงผลงานของเขาเนี่ยจะไม่ดีเท่าก่อนหน้านี้ค่ะแต่เขาทั้งคู่เนี่ยก็ถือว่าตั้งใจทั้งคู่นะคะทีนี้เรามาดูประสบการณ์ในเพลย์ออฟค่ะของผู้เล่นตัวหลักๆของ LA Lakers กันหน่อยค่ะคนข้างๆเนี่ยจะได้หนาวไปเลยค่ะเริ่มกันที่ LeBron James ค่ะนักกีฬาที่เข้าไปถึงนัดชิงได้ถึง9ครั้งแถมจัดแบบ8ครั้งติดค่ะเขาเล่นในเพลย์ออฟทั้งหมด239เกมค่ะ J.R. Smith 130 เกมค่ะ Danny Green นี่ก็ไม่น้อยหน้าเลยนะคะ124 เกมจาเวลแม็กกี44 เกมค่ะโอ้โหแล้วมาเจอคนนี้ค่ะดไวท์ฮาวเวิร์ดนี่95 เกมเลยนะคะ Anthony Davis อีก13 เกมค่ะเอาแค่นี้พอละค่ะสงสารแฟนบาสคนข้างๆ <laughs> ไม่รอช้าค่ะไปต่อกันที่ข้อต่อไปเลยค่ะขนาดของปราการหลังของผู้เล่นของ LA Lakers ค่ะโอ้โหแต่ละคนเนี่ยตัวใหญ่มากๆเลยนะคะทำให้เกมรับของ LA Lakers เนี่ยทรงพลังมากๆค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยครับมันไม่ใช่แค่ปราการหลังของ LA Lakers เท่านั้นนะครับแต่ผู้เล่นในทีมของ LA Lakers ชุดนี้เนี่ยแหละครับรูปร่างของพวกเขาเนี่ยสูงใหญ่เรียกว่าทำให้ทีมเนี่ยมีเกมรับที่ค่อนข้างดีแม้ภาพรวมของ LA Clippers นะครับจะมีผู้เล่นที่แบบสลับกันลงมาหมุนเวียนเกมรับวงนอกต่างๆเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีแต่ในมุมของ LA Lakers นะมันก็ยังมีบางอย่างครับที่เหนือกว่า LA Clippers ครับไม่ว่าจะเป็นการเสียแต้มเฉลี่ยต่อเกมนะครับการขโมยและโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับการบล็อกของ LA Lakers ในฤดูกาลนี้เนี่ยเขาเป็นอันดับหนึ่งของลีกนะครับอันนี้ต้องยกเครดิตให้กับ3ปราการหลังของทีมครับนำโดย
ค่ะ
Anthony Davis ครับคนนี้ก็เป็นอดีต draft อันดับหนึ่งนะครับเขามีทักษะที่แบบค่อนข้างคล่องมากในอดีตเนี่ยตัวเขาตอนแรกเนี่ยยังไม่ค่อยสูงใหญ่ขนาดนี้นะครับเขาโตช้าตอนแรกก็เลยได้ทักษะการเล่นแบบการ์ดถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการยิง3คะแนนการเคาะบอลการส่งให้เพื่อนเนี่ยเขาได้หมดและพอในช่วงนึงเนี่ยเขาโตปรี๊ดขึ้นมาสูงใหญ่เลยเขาก็ไปได้ทักษะการเล่นวงในการเล่นเกมรับการบล็อกต่างๆเนี่ยมันก็เลยทำให้ Anthony Davis เนี่ยเป็นผู้เล่นที่แบบพรสวรรค์ครบเครื่องมากๆทีนี้หันไปอีกคนหนึ่งครับนั่นคือ Dwight Howard คนนี้ก็อดีต draft อันดับหนึ่งเหมือนกันโอ้โหทีมนี้นี่เต็มไปด้วย
จับอันดับหนึ่งสามคนเลยนะคะมิเน่
ใช่ครับโอ้โหโหดร้ายมาก
ไหวไหมอะ
ไม่กลัวฮะสำหรับ Dwight Howard เนี่ยครับในอดีตเนี่ยเขาคือเจ้าของตำแหน่งนะครับ3สมัยผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปีของ
ค่ะ
NBA นะครับติด All Defensive Team เนี่ยอีก5ครั้งโอ้โหเรียกว่าเกมรับของเขาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับเขาแน่นอนจริงๆก่อนหน้านี้ไม่ได้โอกาสจากทีมไหนเลยเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บหลายๆทีมก็ไม่ให้ความสำคัญแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยได้โอกาสจาก LA Lakers เนี่ยครับและเขาก็พยายามครับพยายามเล่นให้แบบตอบแทนกับโอกาสที่เขาได้รับอันนี้เนี่ยแล้วมันก็น่ากลัวจริงๆนะฮะและคนสุดท้ายครับปราการหลังของทีมอีกคนหนึ่งเนี่ยครับนั่นคือจาเวลแม็กกีจาเวลแม็กกีเนี่ยก็ได้พิสูจน์ให้หลายๆคนเนี่ยได้เห็นแล้วนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็ทำได้นะแต่เขาขาดความมั่นใจเขาโดนล้อโดนแต่พอเขาไปอยู่กับ
อืม ค่ะ อืม
Golden State Warrior เนี่ยมันทำให้เขามีความมั่นใจมากขึ้นและการเล่นของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการ rebound การขวางการบล็อกต่างๆเขาก็ทำได้ดี
อืม
จากมาอยู่กับ LA Lakers เนี่ยแฟนๆทีม Golden State Warriors เนี่ยเสียดายทุกคนเลยนะครับเท่าที่คุยมาเนี่ยคนนี้ก็เสียดายคนนั้นก็เรียกว่าแฟนๆหลายๆคนเนี่ยอยากจะให้
ค่ะ
Golden State Warriors เนี่ยเก็บตัวเขาไว้ให้ได้จริงๆอันนี้ก็คือแบบเครดิตที่เขาได้รับตอนนี้เนี่ยนะครับนี่ยังไม่รวมไปถึงคนอื่นอีกนะครับปีกคนอื่นๆเนี่ยอย่าง
อืม
LeBron James นี่ก็ตัวใหญ่ มาคีฟมอริสที่เอาเข้ามาใหม่นี่ก็ตัวใหญ่พร้อมชนหมดเลยฮะ
สบายใจจริง
โอ้โหมันคือเราก็ต้องพูดจากความเป็นจริงใช่ไหมฮะมันก็โหดจริงๆนะฮะนี่ยังไม่รวมการ์ดอีกนะ Danny Green อย่างเงี้ยอเล็กซ์คารูโซอย่างเงี้ย
ๆค่ะ วันไหนมานี่มาเป็นชุดเลยนะคะไอ้พี่เน่
โอ้โหตัวใหญ่ๆทั้งนั้น JR Smith ที่เอาเข้ามานี่ก็6 ฟุต 6พูดง่ายๆคือ
ค่ะ
backcourt ของทีม Lakers ตอนนี้เนี่ยนะครับเป็นผู้เล่นที่มีรูปร่างมาตรฐานเนี่ยถือว่าสูงใหญ่ในตำแหน่ง backcourt ตำแหน่งการ์ดมากๆครับการเล่นเกมรับต่างๆเนี่ยในฤดูกาลนี้มาถึงค่อนข้างโหดครับไม่ใช่ง่ายๆนะครับไม่ใช่มีแต่เกมบุกทีมนี้เนี่ยครบเหมือนกันครับไม่ได้ว่าเป็นรอง LA Clippers อะไรมากมายเลยอันนี้เนี่ยสนุกมากๆฮะ
ยิ่งฟังแล้วก็ยิ่งสบายใจเด็ดขาดจริงๆเลยค่ะปีนี้เรามาดูตัวเลขเด็ดๆของพวกเขากันบ้างนะคะเริ่มจากยักษ์ทั้ง3ก่อนเลยค่ะเรามาดูการบล็อกของเขาค่ะ Anthony Davis เนี่ย 2.4 ครั้งต่อเกมนะคะจาเวลแม็กกี 1.5 ครั้งต่อเกมค่ะแล้วมาดูที่จไวท์ฮาวเวิร์ดค่ะ 1.2 ครั้งต่อเกมค่ะโอ้โหเข้ามาสิเจอวงใน3คนนี้จะทำยังไงเนี่ย
แย่แน่
ยังไม่พอค่ะเราต้องไปต่อกันที่ rebound กันอีกสักหน่อยค่ะ lebron James เนี่ย 7.9 ครั้งต่อเกมค่ะ Anthony Davis โอ้โห 9.4 ครั้งต่อเกม เดไวท์ฮาวเวิร์ด 7.4 ครั้งต่อเกมจาเวลแม็กกีอีก 5.8 ครั้งต่อเกมเป็นแบบนี้นะคะเจอกับทีมไหนก็ได้ไม่กลัว
กลืนน้ำลายแป๊บนึง
เอือก <laughs> เราไปต่อกันเลยค่ะกำลังมันเลยค่ะการที่ LA Lakers เนี่ยได้ตัว Anthony Davis มาเนี่ยเลยค่ะโอ้โหช่วงนั้นนี่ลุ้นกันแทบตายเลยนะคะเอมิเน่
ฟังตั้งนานนึกว่าจะลุ้นว่าได้ตัว JR Smith มาไม่ใช่ครับล้อเล่นคือไอการได้ตัว Anthony Davis มาเนี่ยแหละครับมันเลยทำให้ทุกอย่างของ LA Lakers เนี่ยมันลงตัวมากๆครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะ LeBron James ครับในฤดูกาลนี้เนี่ยเล่นไปมีความสุขมากเลยถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตเนี่ยโอ้โหเล่นไปโยนโอ้ยิ้มเฮฮา
อื
Taco Tuesday อะไรเต็มไปหมดเลยครับตลอดฤดูกาลนี่คือความสุขในการเล่นบาสอย่างแท้จริงเลยครับของ
ม
LeBron James ในฤดูกาลนี้เนี่ยแต่ก่อนหน้านี้นะครับมันก็มีเสียงวิจารณ์มากมายครับสำหรับแฟนๆบาสเลเกอร์เนี่ยที่เห็นต่างเขาไม่ต้องการให้ทีมเนี่ยเสียผู้เล่นพรสวรรค์อายุน้อยๆครับไม่ว่าจะเป็นแบรนดอนอินแกรมหรือจะเป็นลอนโซบอลจอชฮาร์ต
อือ ค่ะ อือ
รวมไปถึงสิทธิ์ draft ที่ยกไปให้กับ New Orleans Pelicans เนี่ยนะครับเพื่อจะเอาตัว Anthony Davis มาร่วมทีมเนี่ยแต่อย่างนี้ครับแอดมินอยากจะบอกเพื่อนๆที่แบบคิดต่างเนี่ยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยฤดูกาลนี้เนี่ย
อืม
LeBron James เนี่ยเขาอายุ35 ปี
ค่ะ
เขาเล่นใน NBA มาเนี่ยฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่17เขาไม่ใช่อายุ 25 ปีนะครับถ้าเกิดเป็นอายุ 25 เนี่ยโอเคอันนี้ค่อยๆสร้างทีมจากเด็กพวกนี้ค่อยๆปั้นไปแต่ตอนนี้เนี่ยเขาไม่มีเวลาแล้วครับนาทีนี้ของตัวเขาเนี่ยมีอยู่อย่างเดียวครับนั่นคือการไปถึงแชมป์ให้ได้มันคือต้องเข้าสู่โหมด
อืม
win now เนี่ยแหละครับไอการที่เอา Anthony Davis เข้ามาเนี่ย
อือ
มันยิ่งกว่าแบบ generation superstar แบบสุดๆจริงๆครับถ้าเกิดเขาไปจนถึงเนี่ยแล้วเพื่อนๆจะคอยดูครับว่าไอสิ่งที่ทุกคนเนี่ยต่อว่าทีมเนี่ยว่าไปยกไปให้ทำไมเนี่ยไอสิทธิ์
คุ้มค่ะไอ้มิเน่ อ่าฮะ
draft หรือว่าจะเป็นผู้เล่นพรสวรรค์สูงๆเนี่ยแต่การที่ได้
อืม
Anthony Davis มาเนี่ยจะบอกว่าเขาเพิ่งอายุ 27 เท่านั้นนะครับ
คุ้มแฟนคนนี้บอกว่าคุ้มมากค่ะ
คุ้มค่ามากๆอันนี้ต้องบอกเลยว่าลีกของ NBA เนี่ยนะครับมันเป็นลีกของซูเปอร์สตาร์ครับไอ้ทีมดีๆทีมที่ยอดเยี่ยมจริงๆเนี่ยไอ้การที่เขาจะก้าวไปสู่แชมป์ได้เนี่ยมันต้องมีผู้เล่นระดับซูเปอร์สตาร์จริงๆครับเพราะว่าผู้เล่นพวกนี้เนี่ยนะมันจะมีพลังพิเศษครับเวลาคับขันเวลาบีบๆเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
นักกีฬาทั่วไป ค่าเฉลี่ยต่างๆเนี่ยมันทำไม่ได้หรอกครับต้องนักกีฬาระดับซูเปอร์สตาร์เท่านั้นมันจะยิงได้มันจะทำได้มันจะลุยเข้าไปทำแต้มได้อย่างที่พวกเราไม่น่าเชื่อว่าจะทำได้ยังไงเนี่ยนี่คือความหมายของคำว่านักกีฬาระดับซูเปอร์สตาร์ครับและตอนนี้เป็นไงครับ LA Lakers เนี่ยมีถึง2คนที่เป็น top 5 ของลีกในตอนนี้หรือว่าจะเป็น top 10 เนี่ยไม่เกินนี้แน่นอนถ้าเกิดในฤดูกาลนี้เนี่ยจะมีแค่สูสีจริงๆเนี่ยนะครับก็มี kawhi พอลจอร์จหรือจะเป็นรัสเซลเวสต์บรูกกับ
ใช่ค่ะ
james ฮาร์เดนเนี่ยแต่คู่นี้เนี่ยคือที่สุดจริงครับไม่มีคู่ไหนที่เล่นแล้วลงตัวเท่าคู่นี้จริงๆในฤดูกาลนี้เนี่ย play สวยๆเนี่ยมากมายเหมือนกับทั้งคู่เนี่ยเล่นมาเป็น10ฤดูกาลมันไม่น่าเชื่อจริงๆเลย
จริงมองตาก็รู้ใจเลยจริงๆนะคะ
อันนี้เนี่ยคือความน่ากลัวที่แท้จริงเลยครับที่ได้ Anthony Davis มาแล้วอยู่กับ lebron James ที่เป็น playmaker ที่มันแบบสุดยอดเนี่ยอันนี้ก็ต้องยอมรับจริงๆครับว่าจุดนี้ประเด็นนี้แหละน่ากลัวจริงๆและสำหรับในฤดูกาลนี้นะครับความฝันของแฟนๆบาสอย่างพวกเราเนี่ยก็คือการได้ชม2 LA เนี่ยสู้กันในนัดชิงสายครับทีนี้มันก็มีหลายๆคนมองครับบอกว่าคู่ของ kawhi กับพอลจอร์จเนี่ยน่าจะเหนือกว่าคู่นี้นะนู่นนั่นนี่ส่วนตัวแอดมินเนี่ยนะครับในฐานะแฟนบาสนะครับถ้าเกิดเป็นฐานะแฟนบาสเนี่ยในฤดูกาลนี้เนี่ยก็เชียร์
ค่ะ
LA Clippers เพราะว่าส่วนตัวก็ชอบ kawhi leonard อันนี้พูดตรงๆเลย
ไม่อ้อมเลยนะ
ไม่อ้อมเลยครับแต่ถ้าเกิดมองจริงๆเนี่ยนะครับอย่าง kawhi กับ lebron James เนี่ย
อืม
มันก็ยังถกเถียงกันได้ว่าคนนี้เก่งกว่าคนนั้นเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยมันคือสุดยอดจริงๆแต่ในส่วนของ Anthony Davis กับพอลจอร์จเนี่ยนะครับอันนี้ต้องยอมรับจริงๆเลยว่า
ค่ะ
Anthony Davis เนี่ยเหนือกว่าพอลจอร์จค่อนข้างชัดเจนเลยครับ
ฮะ อะไรนะไม่ได้ยินขออีกที
Anthony Davis เนี่ยเหนือกว่าพอลจอร์จค่อนข้างชัดเจน
ไม่ได้ยินค่ะขออีกที
Anthony Davis เนี่ยเหนือกว่าพอลจอร์จจริงๆครับ
เออมันค่อยยังชั่วหน่อย
โอเค
การเล่นของ lebron James นะคะกับ Anthony Davis ค่ะคู่หูดูโอคู่นี้นะคะเขาเล่นกันเนี่ยโอ้โหแล้วมันมีความสุขเลยค่ะอย่างที่แอดมินเอบอกค่ะลงตัวมากๆเหมือนกันเล่นกันมานานมองตาปุ๊บคลิกรู้ใจปั๊บค่ะมันไม่ใช่แค่พวกเขาสองคนที่มีความสุขนะคะแฟนๆของ
จริง จริง
LA Lakers เนี่ยที่รับชมอยู่ก็มีความสุขไปด้วยค่ะพวกเขาเนี่ยมีประสิทธิภาพแล้วก็น่ากลัวมากค่ะถือว่าเป็นสุดยอดดูโอของฤดูกาลนี้เลยค่ะเราไปดูตัวเลขของพวกเขาสองคนกันซะหน่อยค่ะสำหรับ
ครับ
LeBron James เนี่ยค่ะถือว่าเป็น best playmaker เลยนะคะฤดูกาลนี้ทำเฉลี่ย 25.7 แต้มค่ะ 10.6 assist ต่อเกมค่ะนำลีกด้วยค่ะในการ assist ค่ะในขณะที่น้องรักของเขาค่ะ Anthony Davis ฤดูกาลนี้ทำแต้มเฉลี่ยนะคะ 26.7 แต้มต่อเกมค่ะ 9.4 rebound นี่ก็ผู้เล่นตัวใหญ่นะคะพี่เน่แต่คล่องเป็นการเลยค่ะมาถึงจุดนี้แล้วนะคะตูนยังดูไม่ออกเลยค่ะว่าจะมีใครเนี่ยมาต้านคู่นี้ในซีรีส์7เกมได้
ดูวิดีโอ Clippers สิ
<laughs> ประเด็นสุดท้ายค่ะอันนี้คือที่สุดค่ะเพราะว่าพวกเขามี lebron James และก็แถมเป็น lebron James นะคะที่พักร่างกายมาอย่างเต็มสูบค่ะ <laughs>
การที่ลีกระงับการแข่งขันที่ผ่าน
โอ้มีเรี่ยวแรงหน่อยสิคะ
แรงครับเลเกอร์มันโหดเหลือเกิน โอเค การที่ลีกระงับการแข่งขันแบบนี้นะครับแม้นักกีฬาหลายๆคนเนี่ยเขาจะออกมาบอกว่าการพักแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้ดีต่อร่างกายเขาหรอกเพราะว่าเกมมันสะดุดมันพักยาวเกินไปแต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะครับว่าไอ้การพักแบบนี้เนี่ยมันทำให้ร่างกายของนักกีฬาโดยเฉพาะอย่าง lebron james เนี่ยมันได้ผลประโยชน์จริงนะครับเพราะว่าตัวเขาเนี่ยอายุ35ปีเล่นมา17ฤดูกาลอย่างที่บอกเนี่ยนะครับตัวเขาเนี่ยจำนวนนาทีในการลงสนามเนี่ยทั้งฤดูกาลปกติแล้วก็เพลย์ออฟเนี่ยกว่า 58,000 นาทีโอ้โหมันนานมากๆนะครับเกมหนึ่ง48 นาทีนะครับเพื่อนๆลองคำนวณดูโอ้โหมันนานจริงๆดังนั้นเนี่ยไอ้การในฤดูกาลนี้เนี่ยเล่นไป60กว่าเกมเนี่ยแล้วมาเบรกแบบนี้เนี่ยยังไงก็ได้พักร่างกาย
สบายเลยค่ะ
ใช่ครับคือโอเคมันเบรกยาวจริงๆแต่พอมันฟื้นขึ้นมาเนี่ยโอ้โหขาเนี่ยมันก็สดมือไม้ไหล่เลยต่างๆเนี่ยหายล้าหมดแน่นอนครับตรงนี้เนี่ยพร้อมจริงๆยกตัวอย่างเนี่ยครับในฤดูกาลที่ผ่านมาทุกคนก็ทราบดีว่า lebron James เนี่ยไม่ผ่านเข้าสู่เพลย์ออฟเป็นครั้งแรกในรอบหลายๆแบบ10 ปีกว่าเนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ยครั้งสุดท้ายที่เขาเข้าเพลย์ออฟไม่ได้เนี่ยก็คือปี 2005 ปี 2005 เนี่ยตอนนั้นเนี่ยพวกเราทุกคนในโลกเนี่ยยังไม่รู้จัก YouTube เลย YouTube เนี่ยหลังจากที่ฤดูกาลนั้นจบเนี่ยเขาเพิ่งปล่อยวิดีโอตัวแรกนะครับคนทุกทั้งโลกเนี่ยถึงจะรู้จัก YouTube ตอนนั้นยังไม่มี iPhone ด้วยตอนที่ครั้งสุดท้ายที่ LeBron James เนี่ยไม่เข้าเพลย์ออฟเนี่ยและพอฤดูกาลนี้เปิดขึ้นมาครับเพื่อนๆดูสภาพร่างกายดูสภาพจิตใจต่างๆของ LeBron James ที่มันเหมือนได้พักเนี่ยมันเหมือนได้ชาร์จแบตมาใหม่เนี่ยโอ้โหเต็มไปด้วยความสุขและประกอบกับเพื่อนร่วมทีมใหม่แบบนี้เนี่ยสนุกไปหมดเลยฮะแล้วมันน่ากลัวผลงานของ
เนอะ อือหือ
LeBron James ในฤดูกาลนี้เนี่ยการทำแอสซิสต์อย่างที่แอดมินตูนพูดครับเขานำลีกเป็น playmaker ที่แบบสุดยอดจริงๆมันสมองในการเล่นเนี่ยแบบดีดบอลนี่แบบสวยอันนี้คือพรสวรรค์ชัดเจนถ้าเกิดคนที่ไม่ได้เชียร์ไม่ได้ชื่นชอบเนี่ยอันนี้เข้าใจครับในฐานะนักกีฬาแต่ถ้าเกิดบอกว่า LeBron James ไม่เก่งเนี่ยอันนี้ถือว่าไม่ใช่แล้วโอ้โหอันนี้คือแบบก็ต้องยอมรับอ่ะจะชอบไม่ชอบเขาเก่งจริงอ่ะอันนี้คือแบบน่ากลัวมากๆ
ไม่ใช่นะ <laughs> ค่ะ
แล้วเพื่อนๆลองคิดดูนะครับจินตนาการสมมุติว่าเข้าไปสู่ในรอบลึกๆเนี่ยอย่างเพลย์ออฟรอบชิงนัดชิงสายหรือจะเป็น NBA Finals ก็ตามเนี่ย ผู้เล่นในทีมทุกคนเนี่ยกำลังกดดันเครียดๆเนี่ยแต่เขามีประสบการณ์ขนาดนี้ LeBron James ที่แบบสมบูรณ์แบบขนาดนี้ร่างกาย peak ๆไม่มีปัญหาบาดเจ็บแบบนี้เนี่ยเขาสามารถ take over เกมได้เลยนี่คือประโยชน์ครับที่ทาง LA Lakers ได้โดยการที่เขามี LeBron James เนี่ยครับอันนี้หาไม่ได้แน่นอนฮะน่ากลัวจริงจุดนี้นะฮะ
ฟังแล้วชื่นใจค่ะพี่เน่
ก็ต้องยอมรับจริงครับมันคือเรื่องจริงเนี่ยแหละฮะ
ค่ะ งั้นเรามาตอกย้ำค่ะแล้วก็ดูผลงานของ LeBron James กันซะหน่อยค่ะตลอดชีวิตการเล่น NBA 16 ฤดูกาลที่ผ่านมานะคะเขามีค่าเฉลี่ย 27.2 แต้ม 7.4 rebound 7.2 แอสซิสต์และในฤดูกาลปัจจุบันเนี่ยค่ะเขามีผลงาน 25.7 แต้ม 7.9 rebound 10.6 แอสซิสต์สุดท้ายค่ะการเล่นเพลย์ออฟตลอดชีวิตที่ผ่านมาค่ะเขามีค่าเฉลี่ย 28.9 แต้ม 8.9 rebound 7.1 assist เรียกว่ามี Playoff Mode นะคะ พอเข้า Playoff เนี่ยกดสวิตช์คลิก โอ้ ความโหดเพิ่มขึ้นมาอีกอ่ะ
และมี Disney World Mode ไหมฮะ
มีค่ะทั้ง Disney World คลิก
อยากดูจัง
Playoff Mode ด้วยคลิก ปีนี้แชมป์แน่ๆ
แฟนๆ Clipper อย่าเพิ่งเครียดนะครับ เดี๋ยวจะ suggest วิดีโอไว้ให้ครับ ดู LA Clipper ครับ จะได้หายเครียด
และทั้งหมดนี้ค่ะก็คือเหตุผลค่ะ ว่าทำไม LA Lakers เนี่ยถึงเป็นเต็งหนึ่งในการคว้าแชมป์ NBA ในฤดูกาลนี้ค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ คิดยังไงคะ คอมเมนต์ลงมาคุยกันด้านล่างเลยค่ะ วันนี้ค่ะ โอ้โห มันมากลืมขอไลค์เลยค่ะมิเน่ชอบวิดีโอนี้ของพวกเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์
ซับ
แล้วก็ subscribe ที่โลโก้ NBA Mania ตรงกลางนี้ค่ะ เพื่อไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับ NBA และคลิปสนุกๆ จากพวกเราสองคนค่ะ นึกถึง NBA นึกถึง NBA Mania นะคะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามชมพวกเราทั้งสองคนค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ